เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งนะครับ ก็เทฐานเรียบร้อยนะครับเหลือเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงที่มีแป้วมีหยังนะครับ ผมก็เก็บงานให้ลูกค้านะครับ ก็เทฐานใหม่นะครับผม ก็ทีมงานก็พักตั้งห้าโมงแล้วนะครับครับบ่ทันได้ถ่ายคลิปก็เลย เดินมาถ่ายนะครับ จุดเดิมนะครับ จุดเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ดีดย้ายออกไปนะครับ ดีดย้ายออกไปตรงๆ แล้วก็หมุนหมุนอยู่ซื่อนี่นะครับหมุนแล้วขยับข้างครับ ปัญหานะครับผมก็คือยับออกจากสายไฟแรงสูงนะครับ เขาจะห่าง ยี่สิบเอ็ดเมตรนะครับ นั่นนะครับจุดที่ เขาไม้มาให้นะครับ ก็สำหรับสำหรับราคานะครับ ราคาก็หลังนี้นะครับก็แสนต้นๆนะครับ ราคาเฮ็ดก็ถือว่าสวยงามนะครับ ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับหกต้น แต่ว่าคานใหญ่นะครับคานใหญ่แล้วก็แผงแข็งแรงดีนะครับ เป็นออฟฟิศนะครับ เพิ่นเฮ็ดเหมือนแบบเป็นห้องเย็นนะครับ นี่ต้องให้ขยับออกนะครับ จากสายไฟแรงสูงเขานะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็อัปเดตหน้างานให้ดูนะครับ ตอนหลังเสร็จนะครับ ก็จะประมาณนี้มื้ออื่นนะครับเข้าหน้างานที่หนองคายนะครับหนองคายน่าจะหนองคายนะครับเดี๋ยวมื้อพรุ่งนี้เข้าหน้างานแล้วผมบอกทีหนึ่งว่าอยู่ไสนะผมก็จำหน้างานบ่ค่อยได้นะครับก็สำหรับเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์เก้าสาม ศูนย์หกสาม หนึ่งหนึ่งหกเจ็ดครับ หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรนะครับมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ จุดพักน้ำอยู่พูนนะครับ ตรงหน้ารถเก๋งนะครับ เห็นแต่หดหกล้อนะครับผมพักไกลเติบอยู่ครับ แต่มันก็เป็นพื้นที่ของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ การทำงานนะครับผมเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ นี่นะครับทางนี่ก็สายไฮดรอลิกนะครับ นี่ก็กระบอกนะครับ เป็นกระบอกของแมคโครเก่านะครับ มาดัดแปลง ประยุกต์ใช้เอานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมคลิปหน้านะครับกับบรรยากาศก็ สวยงามอยู่นะครับผมมื้อนี้ก็อากาศบ่บ่หนาวแล้วนะครับ ขอนแก่นนะครับอำเภอขอนแก่นเอ้ยจังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมหน้างานหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ